อุ้ย สายตา
อื
ชัดเลยเฮ้ย
ม ห้ามอาบน้ำเย็นนะ
รู้แล้วนะรู้แล้วออกสิออกไปเลยรีบออกไปเร็วเร็วเร็วไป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 
นี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่
อ๋อ
จะทำอะไรอ่ะ
มานี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า นี่นี่ถอดนี่ฮะ
จะบ้าไปแล้วเหรอ
เอ้า
ถึงเธอจะมีอารมณ์แต่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยนี่นี่นี่เธอ
นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย
คิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย
นายใส่ชุดนอนนี้ไม่ได้ ต้องใส่ชุดนอนผ้าฝ้ายตัวนี้เท่านั้นนี่ถอดถอดนี่
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ยโอ้โห
ถอดสินี่นี่บอกให้ถอดนี่นี่ถอดนี่ฮะ
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ถึงฉันถูกไล่ออกแล้ว แต่ก็เคยเป็นเชฟส่วนตัวของนาย นี่ถือเป็นของขวัญสุดท้าย ฉันรู้ว่านายยังโกรธอยู่งั้นไม่รบกวนแล้ว
ฉันไม่ได้โกรธอะไร เข้ามาสิ
Erase the yesterday. How do I live on when you're not here? Where are you now? Please come back to me. Oh yeah. Every day, all I do is missing you. Oh, can nobody do it like you, my girl? I cannot let you go. My heart is breaking apart every day.